นี่คือตัวอย่างนะครับ ลูกค้าส่งมาแต่ตัวหนังสือแล้วมีrecommend ว่าใส่ตัวหนังสือแบบนี้ขอเป็นตัวเขียนนะครับ แล้วก็ขอเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นหูหิ้วนะครับ เราก็ส่งตัวอย่างไปให้ลูกค้าดูว่าผลงานที่เคยทำเป็นยังไงนะครับ ลูกค้าบอกโอเค เลือกแบบนี้ดีกว่านะครับ สีดำ สีดำรบกวนส่งแบบให้หน่อยนะครับทางเราก็ออกแบบมาให้แบบนี้3แบบให้ลูกค้าเลือก นะครับ โอเค ลูกค้าเลือกแบบสุดท้ายมาคือแบบแนวตั้งนะครับ แนวตั้งแบบนี้ นะ โอเค ลูกค้าก็ confirm มาว่า ถ้า 25 กับ 25 ใบราคาต่างกันไหมครับคละสีได้ไหมคละสีได้นะครับ ราคาไม่ต่างกันนะครับคละสีได้นะครับ เราจะมีเป็น rate ราคาอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายลูกค้าบอกว่า